เมนูง่ายๆ อร่อยได้ประโยชน์สำหรับคุณแม่ที่กำลังลดความอ้วนค่ะ
แล้วก็ทานคู่กับซอสอะโวคาโดเนาะ
ใช่
ภารกิจหลักของพ่อลูกเลยแหละ
อืมภารกิจพาคุณแม่ลดความอ้วน
เพื่อคุณแม่ ใช่
น่ารักทั้งพ่อทั้งลูกเลย แม่รอกินอยู่นะ
ได้เลย รับประกันอร่อยแน่นอน มันไม่จะเอาพริกผงสูตรไหนพริกผงมาล่าหรือว่าพริกผงสมุนไพรอิตาเลียนคะ
เอาสมุนไพรอิตาเลียนจ้ะ
โอเค หอมมาก
โอ้คุณพ่อกำลังเตรียมอะโวคาโดแล้ว
ต้องใส่กระเทียมด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่เดี๋ยวให้แบบเขาใส่กระเทียมให้เลย
โอเค
เดี๋ยวปรุงเกลือกับพริกผงเข้าไปเอง
ทุบง่ายๆเลย
<laughs> ทุกงี้เลยเหรอ
ใช่ ง่ายดี อยู่กับวิถี ออร์แกนิกแบบง่าย
ใช่ ไปตัดแล้วใส่เข้ามาได้เลย
ๆใช่
อืมหอมมากเลย
ใช่ไหม โอเคสเต็กเรียบร้อยแล้ว
เสร็จแล้วใช่ไหม
เสร็จแล้ว เอาไว้ตรงไหนจ๊ะ
เอาอะโวคาโดอีกครึ่งหนึ่งเรามาทำซอสกัน
นี่สเต็กได้แล้ว
เอาแบบ medium rare เลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่
ใช่
แบบนุ่มๆ ชุ่มฉ่ำเลย
ชอบมีเดียมแร
ว้าว แล้วก็เอาของอิตาเลียนใช่ไหมมะมี่
ใช่จ้ะ
ก็โรยเพิ่มอีกนิดนึง
หนู top
ชอบแซ่บ
ทานกับโรสแมรี่ให้นิดนึงอะ
หอมมาก
โอเค ทีนี้ธัญพืชนะฮะ โอ้ย กระปุกนี้แกะใหม่เลย
เอาเอากระเทียมมาให้แม่ด้วยลูก
โอเคค่ะ
เอาแม่กินกระเทียมด้วยใช่ไหม
ใช่บอกเลยกระเทียมที่หนูทำมาเนี่ยหอมมาก
หอมจัดจานกันน่ารักมากเลย
<laughs>
โหน่ากินอ่ะ
มะเขือเทศด้วย
ทีนี้ก็ใส่ ธัญพืชนิดนึง
อืม
นี่เขาท่าไม่เคยเห็นมาก่อน
ประโยชน์มันต้องครบครันไงใช่ไหม
มันต้องครบ
ไอ้นี่เอาเอาน้ำผึ้งมาราดนิดนึง
โอเค
น้ำผึ้งกับไซรัปโบหิมะ
อ๋อ ได้เลยได้เลย
ทีนี้ก็ทำซอสแบบง่ายๆ อ่ะ แค่นี้พอไม่ต้องเยอะ
มีน้ำผึ้งดอกลำไยแท้
ใส่น้ำมันมะกอก
พิถีพิถันมากเลยค่ะพ่อลูก
อุ้ยบาหนูลาดตรงนี้ไปแล้วอะได้เนาะ
ได้ได้ไม่เป็นไร
โอเค
โอเค ไซรัปโบหิมะนี่ต้องมีทุกมื้อนะ เพราะว่ามันช่วยในการขับถ่ายดีมาก
อืม ใช่ มันช่วยไปลดน้ำตาลในเลือดด้วยนะอันเนี้ย คือของหวานที่มีประโยชน์สุด
ใช่ อ่ะแล้วก็มายองอีกนิดนึง
ในซอสสเต็กอะจะใส่พริกผงเพิ่มไหมจ๊ะ
ถูกต้องครับ
ให้มันเผ็ดๆหอมๆ
เมื่อกี้คุณเลือกเลือกเป็นซอสอะไรนะ
ๆซอสพริกผงคุณพ่อสมุนไพรอิตาเลียนที่มีเลือก
อิตาเลียน
อ่ะใส่เลยลูก
มา
โอเค
ร้อย
โหหอมจัดเต็มเลยเนี่ย
อร่อยง่ายๆได้ประโยชน์ครับ
ถ้าใส่กระเทียมจากสเต็กเข้ามาก็น่าจะเพิ่มความหอมเพิ่มความนัวเลยนะ
แล้วซอสเนี่ยเข้มข้นสุดๆเออน่าจะได้นะเอาไหมเอาไหมเราใส่
อ่าจัดมาจัดมา
เออ
เข้าไปให้ อ่ะ
โอเค
เป็นไงจัดจานหน้าตาน่ารักไหม
แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ
โห ไวมาก
นี่คือผลงานจากพ่อลูกนะครับอ่า
เพื่อคุณแม่ จุ๊บจุ๊บ <laughs> ความรัก
รู้ไหมเราใส่อะไรเข้าไปด้วย แล้วก็ใส่คำอวยพรด้วยขอให้ผอมเร็วๆนะที่รัก
ขอบคุณมากค่ะ
สู้ๆผอมแน่นอน